สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับประจำวันศุกร์ที่ 17 มีนาคมนะครับ สำหรับฮานอย VIP 5 รอบที่ผ่านมา 3 รอบแรกที่ประเดิมวางอย่างกับพระเอกนะครับรอบแรกเด้งบนล่างรอบ 2 รูดเด้งบนล่างรอบ 3 แตก 3 ตัวรอบ 4 รอบ 5 ไม่มานะครับมาลุ้นกันรอบสุดท้ายครับรอบที่ 6 ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สัปดาห์นึงเจอกันได้ 6 วันครับทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับวันเสาร์ไม่ได้ลงเนาะฮานอย VIP เมื่อวาน 24151 ครับ 24151 วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 5 ครับชอบ 5 วิ่งบนรุ่นล่าง 5 นะครับ เลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจตัดจัดนะครับจัดไม่ให้ตัดจัดนะครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 2 5 4 5 2 5 4 5 7 5นะครับ2 5 4 5 7 5 1 2 4 2แล้วก็72ครับ1 2 4 2 7 2มัด1เข้าไปครับร้อยมัด1เข้าไป3ตัวนะครับ1 2 5 1 4 5 1 7 5 1 2 1 1 2 2 1 4 2แล้วก็172ครับสำหรับฮานอย VIP 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ